ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นการวิธีเอาแมคโครขึ้น 6 ล้อนะครับ อันนี้ผมขับเองนะครับ ก็วิธีการขึ้นก็เอาทางหลังขึ้นนะครับแมคโครหมุนได้แล้วก็เอาบุ้งกี่เนี่ย กดไปที่ ตัว กระบะของ 6 ล้อนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้นให้ทางข้างหลังเนี่ยข้างหลังจะไม่มีเกจครับเอาข้างหลังขึ้นไปวางก่อนนะครับ พอข้างหลังขึ้นไปวางเสร็จแล้วปุ๊บก็หมุนเอา บุ้งกี่มาไว้ข้างหน้านะครับ โดยการ กดผานเนี่ยให้มันสูงสุดนะครับ กดผานให้มันสูงสุด แล้วก็นั่นแหละครับ แล้วก็ยกไปเลย แล้วก็ใช้บุ้งกี่กดนะครับ กดแล้วก็ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปหรือว่าจะ เอา แท็กเดินหน่อยก็ได้นะครับ เดินแล้วก็ดันไอ้บุ้งกี่ไปแล้วก็เดิน ถอยหลังไป นะครับทำลักษณะนี้ครับก็ขึ้นได้นะครับ แล้วก็เอาลงก็เหมือนกันครับ ผมมีคลิปตอนเอาลงด้วยเดี๋ยวผมกำลังหาอยู่นะครับ อันนี้เอาขึ้นไปก็ใช้ได้นะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ